จังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีและภาคีเครือข่ายวัฒนธรรม และกลุ่มชาติพันธุ์จัดงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม "เธี๊ยะเริ่มเจี๊ยะเปิงฟะ" ครั้งที่ สิบเก้า เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นพื้นบ้านให้กับเด็ก เยาวชนและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดอัมพวัน ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพล แป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม "เธี๊ยะเริ่มเจี๊ยะเปิงฟะ" ครั้งที่ สิบเก้า โดยมีพระครูอมรสมณคุณเจ้าอาวาสวัดอัมพวัน พระปัญญาวุฒิ วุฒิโก ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอัมพวัน นายพิษณุประภาธนานันท์ ปลัดจังหวัดลพบุรี ดอกเตอร์รัชพล ธุระพันธ์ นายอำเภอเมืองลพบุรี นางกฤษณา สิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี นางสาวมริกา จิรพันธ์วานิช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตสาม หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ภาคีเครือข่ายวัฒนธรรมและชาติพันธุ์จำนวน สิบสอง ชาติพันธุ์ จากภูมิภาคต่างๆ และพี่น้องชาวไทยเชื้อสายมอญทั่วประเทศเข้าร่วมพิธี สำหรับงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม "เธี๊ยะเริ่มเจี๊ยะเปิงฟะ" ในปีนี้เป็นครั้งที่ สิบเก้า จัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่น สร้างความสามัคคีสร้างความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายชาติพันธุ์ต่างๆ จากภูมิภาคที่มาร่วมกันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมของจังหวัดลพบุรี ให้เป็นที่รู้จักและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการสาธิตทำอาหารพื้นบ้านของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านป่าตาลและกลุ่มชาติพันธุ์ การเปิดตลาดซาโมนณตลาดมอญเมืองละโว้ขบวนแห่ชาติพันธุ์ การแสดงทางวัฒนธรรมและไฮไลท์ของงานนี้คือการร่วมล้อมวงกินข้าวโต๊ะมอญหรือเธี๊ยะเริ่มเจี๊ยะเปิงฟะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวว่าชุมชนไทยรามัญบ้านบางขันหมากเป็นเครือข่ายของกระทรวงวัฒนธรรมที่มีความพร้อมและเข้มแข็งในหลายๆด้าน ทั้งด้านศาสนาและวัฒนธรรม จะเห็นว่าเครือข่ายของชุมชนนี้เป็นผู้มีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการรวมพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ได้มาร่วมกันถ่ายทอดวิถีชีวิตภูมิปัญญาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอันดีงามของกลุ่มชาติพันธุ์ สู่เด็กเยาวชนประชาชนเครือข่ายอื่นๆ รวมทั้งได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น วิถีชีวิตในพื้นที่ลานวัฒนธรรม และนำพี่น้องเครือข่ายชาติพันธุ์ในจังหวัด และนอกจังหวัดลพบุรีที่มีอยู่จำนวนมากในหลายภูมิภาคได้มาร่วมแรงร่วมใจกันจัดงาน โดยได้จัดงานนี้มาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สิบเก้า ปีแล้ว ซึ่งการจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากในการใช้วัฒนธรรมเป็นสื่อ สร้างความสัมพันธ์สร้างความสามัคคีร่วมใจเครือข่ายกลุ่มชาติพันธุ์ ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีที่สามารถส่งเสริมให้ชุมชนไทยรามัญบ้านบางขันหมาก เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและเกิดรายได้ลงสู่ชุมชนต่อไป นำเสนอข่าวโดยรายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ
ที่เขากล่าวขานเฮาพากันได้มาสื่อบังไฟ
น่ารักยิ่งครับนี่ มี กัลยาณมิตรมาร่วมสนุกสนานด้านหน้าเวที
วัดอัมพวัน ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี
โอ้
เฮ้เฮ้
โอ้ ละโอ
เฮ้ชะ
ม่วนแท้เด้บ้านเฮานี่เอ้ยม่วนแท้เด้เมืองลาวนี่เอ้ยม่วนแท้เด้บ้านเฮานี่โอ้โอ้ละโอ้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 ละโอ้โอ้ม่วนแท้เด้บ้านเฮานี่เอ้ยม่วนแท้เด้เมืองลาวนี่เอ้ยม่วนแท้เด้บ้านเฮานี่เอ้ยม่วน
ให้ข้อมูลทุกท่านภูมิใจไปด้วยกันครับ
ค่ะ
วันนี้ผู้ก่อตั้งกลุ่มราเวียงบ้านหนองแหมก็มาร่วมรำด้านหน้าเวทีด้วย อย่าง
ค่ะ
เลือดทองเหลืองต้องยกให้กับทีมนี้พี่กุ้งคนสวย สวยแล้วก็ใจดีด้วย
ใช่แล้วค่ะทำบุญนะคะแล้วก็ร่วมงาน
เจิบเจิบ เออ
อยู่แดนใดจังเมืองลาวแม่น้ำที่มีหลายสาย เมืองลาวมีหลายสนเผ่า แข็งแรงข้าวเหนียวฮักกันกลมเกลียวเด้อพี่น้อง คน
อาจารย์สนได้ผ้าแล้ว
ลาวพักการกลับเมื่อบ้านสมมาพ่อแม่และนึกคุณที่ดูแลเลี้ยงลูกจนใหญ่กาหน้าขาว
ท่านผอหนูดี
วันดี
ตรงกลางตอนนี้มาด้านหน้าแล้วค่ะ
อ่ะ
ปวงสนลาว
พร้อมด้วย ท่าน
แล้วแต่งพา
เฮ้ ชะ
สนุกกัน
สารวัน
ลุก
ขอบคุณคุณคุณพี่นิตยาด้วยคุณพี่นิตยานี่ก็เป็นกำลังสำคัญในการพาพี่ๆมาจ้า
เอาลุกหน่อยค่ะช่วยกันลุกหน่อยค่ะ สารวัน
ลุกขึ้นแล้วไอ้ขอสาวถามบ้านเจ้านั้นอยู่ที่ใด
ฮึ ฮึ ฮึ
เอาเชิญ
ลูก สาวไปพ่อได้บ่ละนะ
ตอนนี้อาหารบนโต๊ะไม่ไม่แหว่งเลยอาจารย์อาหารบนโต๊ะไม่พร่องเลย
อาหารตาค่ะ
เพราะว่ามารับกันหมดแล้ว
เป็นอาหารตาอยู่ตอนนี้
มาสนุกด้านหน้าเวที
สารวันเดินหน้า
ละวัน เออยืนยืนนาสารวัน
เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าน้อยสารวัน
สารวันเด้อ
หักต้นเล็กน้อยผู้สาวลำน้องคอยหน้าต่อไป
โหชาวบ้านบางระจันก็มาครับ ชาวบ้านบางโดยนำโดยคุณพี่เมธานะครับเต้ จะฮึฮึฮึ เออโอ้โหฮึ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 
เออ อ่ะเอาให้ได้ร้อยรอบร้อยรอบ มีลายต้องมีลายยักษ์ลาย
เพราะนั้นก็ถือว่าพวกเรานะคะได้ถึงครั้งที่ สิบเก้า แล้วนะคะอย่างอย่าง
ท่านสสมาริกา
อ๋อ
สสเปิ้ลของเรา
ชาติพันธุ์ ขอเชิญท่านทั้งหลายรับชมการแสดงชุด ชาติพันธุ์เถลิงเธี๊ยะเริ่มเจี๊ยะเปิงฟะได้ณบัดนี้
ร่วมกับสภาวัฒนธรรมตำบลบางขันหมาก องค์การบริหารส่วนตำบลบางสถานศึกษาต่างๆ และภาคีเครือข่ายชาติพันธุ์
ไม่ว่าจะเป็นด้านศาสนาด้านเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ โดยเฉพาะนะครับเครือข่ายชุมชนแห่งนี้นะครับมุ่งในการที่จะรวมกลุ่มชาติ
นี่แหละครับเสียงของชัยลั่นไกลไปทั่วงานสำคัญต่อเนื่อง ยาวนานเป็นปีที่ครับไม่ได้ปีไหนมีเจี๊ยะเริ่มเจี๊ยะเบิงฟ้ามานะอาจารย์ อ้าวเทียเริ่มเจี๊ยะเปิงฟ้าแต่
เอามาจากไหนไม่รู้
ให้
แล้วก็มีการแสดงที่เป็นอัตลักษณ์
ต้องมีการคารวะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คารวะผู้ชม
น้องมาทุกปีเหมือนกันเราจำได้เพราะว่าเราเป็นพิธีกรเราก็เห็นน้องมา
เสวนา
ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครชอบใจกลองที่ตีอยู่เนี่ย
เออโอ้โหวันนี้ ทีมงานบอลบางขันหมากเขามาเป็น เอ๊ะ เอ๊ะ นักร้องมาร้อยกว่าชีวิต เอ๊ะ เจ๊ เออรำวงสามัคคี ถอยหน้าถอยหลัง
มามาเรียมร้องเพลงลำนำลายรำเฮฮาถึงคราวสุขสนุกนักหนาย้อยย้อยวิญญาณสงครามกดามาสุขสมนามสมสุขและสนุกรื่นรมอยู่ต่างโลกชมรวมเรียกทุกคนประจักษ์ภาคไม่ตีรำวงวันนี้และสุขีเลยลมทิ้งป้าทิ้งป้าทิ้งป้าแล้วมาสุขใจละลายลื่นลมรักชื่นชมและอารมณ์สุดเออ มามา รำร้องเพลงลำนำลายรำเฮฮาถึงคราวสุขสนุกนักหนา